สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยเครื่องยนต์ดีเซลมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถที่หรูหรากว้างขวางนั่งสบายแล้วก็ขับดีมากๆเลยนะคะ Chevrolet Cruze สองจุดศูนย์ แอล ที แซด ดีเซลเทอร์โบเกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสอง ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ดาวเริ่มต้นที่ สามหมื่น บาทนะคะ ส่งเดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ
รถสวยน่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ Chevrolet Cruze สองจุดศูนย์ แอล ที แซด Diesel Turbo Gear Auto ปี สองพันสิบสอง ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ดาวเริ่มต้นที่ สามหมื่น บาทนะคะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังสีส้มผสมกับสีดำสวยมากๆเลยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ แอร์แบ็ก เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ปุ่ม สตาร์ทค่ะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ เครื่องเสียง standard นะคะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ แอร์แบ็กคู่ค่ะ สภาพสวยมากๆเลยนะคะ ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถซีดานสี่ประตูสภาพสวยเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ ประหยัดน้ำมันนะ ดีเซลเทอร์โบขับดีสุดๆเลยค่ะ น่าใช้ค่ะ หรูหรามากๆเลยนะคะ ได้เครื่องยนต์ สองพัน ด้วยนะคะ ได้เครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ ห้องผู้โดยสารกว้างมากๆเลยนะคะ ด้านหลังนั่งสบายเลยค่ะ สภาพดีสุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ บอดี้สวยนะ ไม่มีอุบัติเหตุค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยค่ะ พนักงานบริษัทเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป มีประกันสังคมนะคะ รับเงินผ่านบัญชีธนาคาร มีเครดิตเกิน หนึ่ง ปีนะ ดาว สามหมื่น นะคะ แต่ถ้าไม่มีเครดิตนะคะ อาจจะต้องใช้เงินออกรถเยอะกว่านี้นิดนึงนะคะ เพราะว่ายี่ห้อนี้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้เต็มนะคะ นี่ค่ะ หน้าเครื่องค่ะ ดีเซลเทอร์โบค่ะ คันหน้าเดิมนะ ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ เครื่องเดิมด้วยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ พิมพ์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากค่ะ ยี่ห้อนี้อาจจะต้องใช้เงินดาวเยอะนิดนึงนะคะ แต่เป็นรถที่ขับดีสุดๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ